สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์นางงามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่า ครั้งนี้เนี่ยแอดมินก็จะมาเจาะลึกถึงประเด็นต่างๆนานาข่าวลือต่างๆนานากันเลยก็แล้วกัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยขอกราบขอบพระคุณ สำหรับทุกท่านที่ส่ง Super Thanks เข้ามาให้แอดมินแล้วก็ทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอจะดูโฆษณาไม่ดูโฆษณาจะคอมเมนต์เข้ามาหรือไม่ไม่เป็นไรเลยจริงๆ แต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามาเพราะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนนะคะ มากันที่ข่าวลือ ยังแค่ว่าข่าวลืออยู่นะ เพราะยังไม่มีการแถลงอะไรออกมาอย่างเป็นทางการจากแม่แอนจักรพงศ์หรือว่าทางแม่ปุ้ยโอเคป่ะ มาตามติดที่เพจนี้กันเลยค่ะ Facebook Page คุณหญิงกอบโกยอ่าเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันถึงแนวโน้มความเป็นไปได้ต่างๆนานานะคะ โหดกว่ามาดามสเตลล่าก็คือมาดามแอนนี่แหละค่ะ แอดมินไม่รู้ใครคือมาดามสเตลล่านะ เออในเพจคุณหญิงกอบโกยโหดกว่ามาดามสเตลล่าก็คือมาดามแอนนี่แหละค่ะ แอดมินรู้จักมาดามสเตลล่าแต่ แม่แอนโหดไหมโหด แกเป็นคนแบบว่า แกก็จะให้โอกาสเขาก่อนนะแกไม่ใช่ว่าแบบ ใครทำไม่ดีกับแกมาแล้วแกฟันฉับไม่ใช่นะแกให้โอกาสเขาก่อน ถ้าถ้าได้แก้ตัวได้มีการปรับปรุงได้น่นได้นี่แล้วแบบ เออแกก็ไม่ติดใจเอาความแกคงเดินหน้าต่อแกคงไม่ใช่คนที่ชอบสร้างศัตรูอะไรหรอกเออ แต่ถ้าเป็นบอสใครไอ้นี่มาบอสอึบกลับทันทีเลย เออนะแต่ว่าแม่แอนแกก็แกก็เหมือนผู้หญิงอะ แกก็จะใจดีก่อนอะ ให้โอกาสปรับตัวแก้ตัวก่อนแกแกไม่ใช่คนที่จะมาสร้างศัตรูอะไรเยอะแยะตามประสาผู้หญิงอะไม่ชอบสร้างศัตรูหรอก แต่ผู้ชายเนี่ยอย่างบอสใครจะมาข่มมาหยามไม่ได้แกดันกลับทันทีใช่ป่ะ แต่ทีนี้ถ้าแม่แอนให้โอกาสแล้วให้อะไรแล้วยังไม่เลิกยังไม่นั่นยังไม่นี่ ฟันหัวขาดหัวแบะอันนี้เรื่องจริงจริงๆฟันหัวขาดหัวแบะดังนั้น ก็จริงแหละอย่างที่คุณหญิงกอบโกยบอกโหดมันก็ต้องโหดแหละ แกขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตสักขนาดนี้เป็นเจ้าของ Miss Universe มีเครือข่ายไปทั่วโลกถ้าแกไม่โหดแกเอา เอาคนไม่ดีไม่อยู่ อืมแกเอาคนไม่อยู่อ่ะถ้าแกไม่โหด มันก็ต้องโหดแหละมันก็สมควรแล้วต้องเด็ดขาดเออใช้ว่าเด็ดขาดมากกว่า อ่ะ ต่อมาโพสต์ต่อมาคุณหญิงกอบโกยบอกว่าแด่เธอผู้ไม่แพ้เธอยังไม่ยอมตายง่ายๆเธอจะใช้วิธีเดิมอย่างที่เธอเคยทำมาคือการเป็นเจ้าภาพเธอยังต้องวิ่งหัวซุกหัวซุนหาคนมาจ่ายให้ อันนี้ อันนี้คุณหญิงกอบโกยไม่ได้บอกว่าหมายถึงใครแต่แอดมินเดาว่าน่าจะหมายถึงแม่ปุ้ยแหละ น่าจะนะใช้คำว่าน่าจะนะน่าจะหมายถึงแม่ปุ้ย คือแม่ปุ้ยมีข่าวลือว่าถูกหลุดลิขสิทธิ์ไปแล้วถูกถอนลิขสิทธิ์ MUT ไปแล้ว แต่ก็ยังจะใช้วิธีแบบให้ได้เกี่ยวเกี่ยวข้องหน่อยก็คือการขอเขาเป็นเจ้าภาพ การจัดประกวด Miss Universe อะไรประมาณนี้ป่ะอันนี้ยังยังเป็นข่าวลืออยู่นะเพราะคุณหญิงกอบโกยเขาไม่ได้ระบุชื่อว่าใครนะ แต่แอดมินเดาว่าก็น่าจะหมายถึงแม่ปุ้ยแต่ไม่รู้แม่ปุ้ยทำจริงหรือเปล่าแต่ถ้าแม่ปุ้ยทำ เอ่อยังจะขอเป็นเจ้าภาพจัดแอดมินว่าแม่แอนก็คงไม่ไม่ให้อันนี้คือเรายังมโนกันอยู่นะอยู่ในขั้นมโนกันอยู่แอดมินว่าก็คงไม่ให้เพราะแม่แอนเนี่ยเป็นคนที่แบบ ตัดแล้วตัดเลยไม่ยอมให้มาข้องเกี่ยวอะไรอีกเด็ดขาดตัดแล้วตัดเลยโอเคป่ะตัดแล้วตัดเลยนะจ๊ะไม่ยอมให้มาข้องเกี่ยวอะไรอีกเด็ดขาดดังนั้น ต่อให้แม่ปุ้ยสมมุติเป็นไปตามที่คุณหญิงกอบโกยพูดก็คือยังดิ้นรน ขอเอี่ยวต่อโดยการเป็นเจ้าภาพ ซึ่งก็ต้องหาคนมาช่วยจัดให้และในเศรษฐกิจอย่างนี้มันจะหาง่ายไหมไม่ง่ายไม่ง่ายยาก แม่แอนก็คงไม่ไม่ให้ละมั้ง แกอยากตัดขาดไปเลยเพราะว่า ทางเพจกูรูนางงามอะไรเหล่านั้นที่มาบูลลี่แกบูลลี่แรงมากตัวเองบูลลี่แรงมาก มีมีบางประโยคแช่งช้าหักกระดูกมีดังนั้นแกแกไม่เอาแล้วนะคะ อ่า มาดามประกาศกล้าวอันนี้คุณกอบโกยลงมาดามประกาศกล้าวต่อให้เจ้าของคนใหม่ว่า มาดามประกาศกล้าวต่อเจ้าของคนใหม่ว่าขอไม่ให้แก๊งคืนบาป ทีพาเจ๊งมาเกี่ยวข้องกับเวทีการประกวดเด็ดขาด มาดามประกาศกล้าวต่อเจ้าของคนใหม่ว่า ขอไม่ให้แก๊งคืนบาปทีพาเจ๊งมาเกี่ยวข้องกับเวทีการประกวดเด็ดขาด โอเคอันนี้เป็นถึงจะไม่ได้ เอ่ยชื่อพาดพิงใครโดยตรงแต่ก็เป็นอันรู้กันว่าหมายถึงใครนะคะ เออ ถ้าเป็นไปตามนั้นก็คงต้องอย่างนั้นแหละก็คือไม่ให้มาเกี่ยวข้องเลยอ่ะ ไม่ให้มาเกี่ยวข้องเลยเพราะว่า ก็แม่แอนก็จะฟ้องเขาแล้วอะไรแล้วก็คงไม่อยากให้มาเกี่ยวข้องกันแล้วกับเจ้าของคนใหม่ก็ไม่ให้มาเกี่ยวข้องเด็ดขาด ถ้าถ้ายังให้พวกนั้นมาเกี่ยวข้องแม่ก็คงไม่ให้ลิขสิทธิ์ต่อในครั้งหน้านะคะ เออนะก็มีการปรับเปลี่ยนเยอะแยะจริงเลยในปีนี้ในวงการนางงามเพราะว่า เอ่อแก๊งนี้เขา เพจนี้เขาวิจงวิจารณ์นางงาม Miss Universe อะไรมาตั้งแต่เป็นสิบสิบปีได้แล้วป่ะสิบปีสิบกว่าปีอะไรได้แล้วใช่ไหมเห็นบางคนบอกวิจารณ์มายาวนานมากเป็นหลายสิบปีหรืออะไรใช่ไหมอันนี้ก็ไม่เคยติดตามใช่ไหมคะ ก็ไม่เป็นไรถึงยุคของการเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องเปลี่ยนนะคะมันก็ต้องเปลี่ยน อ่าอันนี้คุณหญิงกอบโกยโพสต์เยอะเลยคุณหญิงกอบโกยบอกว่า แม่ปากแดงกลัวมีคนรู้แล้วจะสปอนน้อยลง แม่ปากแดงกลัวมีคนรู้แล้วจะสปอนน้อยลง เอ่ออันนี้อาจจะโยงไปได้ถึงแม่ปุ้ยเนาะ คือแม่ปุ้ยตอนนี้ก็ยังเงียบนะเรื่องข่าวลือที่ว่าหลุดลิขสิทธิ์แม่แอนก็ไม่ได้ออกมาพูด นะคะเออทางคุณหญิงกอบโกยก็เลยโพสต์มาอย่างนี้แต่เราก็โยงไปถึงแม่ปุ้ยเอออาจจะเป็นแม่ปุ้ยก็ได้ที่คุณหญิงกอบโกยพูดว่า กลัวคนจะรู้เรื่องหลุดลิขสิทธิ์ ถ้าถ้าคนรู้ว่าเออนี่เป็นปีสุดท้ายแล้วที่แม่ปุ้ยจะถือรับรองสปอนเซอร์น้อยลงเป็นไปได้เป็นไปได้เพราะว่า หนึ่งนะที่แอดมินบอกไงว่าถ้าหลุดลิขสิทธิ์จริงปีนี้สมมุติใครได้เข้าไปประกวด Miss Universe แม่แอนก็ไม่ช่วยไม่อะไรหรอกเออ ก็ตามยถากรรมถ้าสวยจริงก็ได้เข้ารอบแต่ถ้าสวยไม่จริงมาเหนื่อยมาเอื่อยก็ตามนั้นแหละตกรอบแรกเออ ตกรอบแรกแกแกจะอยู่เฉยแล้วแกไม่ช่วยแต่ถามว่าแกถึงขั้นจะซ้ำเติมไหมแกคงไม่หรอก ไม่หรอกแต่แกก็อาจจะแบบว่า ก็ตามตามนั้นอะ ซึ่งเท่าที่ดูศักยภาพคนที่จะมาไม่ว่าจะเป็นโอปอหรือใคร อะไรอย่างเงี้ยแอดมินว่า น่าจะยังไม่ถึงขั้นเชนนิสนะ น่าจะยังไม่ถึงขั้นเชนนิสอย่างปีแอนโทเนีย ชัดเจนเลยแม่แอนแกช่วยนะแกช่วยนะถ้าแกไม่ช่วยไม่ได้มาถึงขั้นนี้หรอก อืม แล้วคุณหญิงกอบโกยก็บอกต่อว่าด้วยเรื่องลิขสิทธิ์ สิ้นแล้วปากแดงหนึ่ง แม่ปากแดงนั้นไม่ได้ยื่นแต่แรกเพราะถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากละเมิดลิขสิทธิ์แอบเอาเครื่องหมายการค้าที่เหมือน เล็งคล้าย ไปจดรายการเด็กรายการกระเทยก๊อปปี้โชว์โดยไม่ขออนุญาตมาดามจึงผิดกฎหมดสิทธิ์ยื่นประมูลโดยอัตโนมัติ Universe is you ใช่ไหม ในนี้ในนี้ไม่ได้บอกว่าใครนะแต่มันโยงไปได้ว่าเอออาจจะเป็นแม่ปุ้ยใช้คำว่าอาจจะอาจจะเป็นแม่ปุ้ย Universe is you และรายการเด็กเขาใช้ชื่อว่าอะไรอ่ะ อะไร Miss Universe คือไอ้นี่จะบอกว่าไอ้เรื่องลิขสิทธิ์อ่ะคุณต้องมีคำว่า Miss นำหน้านะ เพราะว่าแม่แอนวันนั้นออกมาพูดแล้ว ถ้าใช้คำว่า Miss Universe กับเหรียญคริปโตที่ตอนนั้นมี บริษัทหนึ่งจะเอาไปใช้อ่ะ เขาจะใช้เหรียญคริปโต Miss Universe ดังนั้นก็ผิดลิขสิทธิ์แต่ไอ้ Universe is you ไอ้ Universe ตัวนี้ อันนี้ไม่รู้มันจะเข้าข่ายผิดกฎไหมเพราะมันไม่มีคำว่า Miss นำหน้า คือมันก็มันก็เล็งได้แหละว่าเป็นการใช้อิทธิพลของ Miss Universe มามาอ้างเพราะว่าดูในเนื้อหาก็คือเป็นการเอา Miss Universe Thailand หรือ Miss Universe ระดับโลกในอดีตมามา copy เอออาจจะผิดก็ได้ รายการเด็กที่แกที่แม่ปุ้ยทำมันไม่รู้ว่าแกใช้ชื่อรายการอะไรอ่ะตัวเองอันนี้จะไม่ได้แล้ว น่าจะมี Miss Universe มาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ ถ้าเป็นไปตามนั้นจริงก็ผิดกฎแหละเออ หมดสิทธิ์ยื่นประมูลถ้าเป็นไปตามนั้นจริงนะ ข้อสองคุณหญิงกอบโกยบอกว่าปากแดงแก้เก้อ โดยแกล้งไม่ยื่นประมูลเองเพื่อไม่ให้ถูกประจานว่าโดนตัดสิทธิ์เพราะละเมิดลิขสิทธิ์ จะอ้างว่าตนนั้นไม่ยื่นเอง อ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากคุณหญิงกอบโกยนะไม่รู้จริงหรือเท็จประการใดนะคะ ข้อสามรายการคืนบาปกับทีพาเจ๊งก็ต้องถูกห้ามพูดถึงในประเทศด้วยเพราะว่าเป็นการสนองนโยบายมาดาม ก็เป็นไปได้ว่าถ้าคนใหม่เข้ามาถือลิขสิทธิ์จริง แม่ก็ต้องสั่งไว้ไม่ให้ทีมนี้มาข้องเกี่ยวอีกเพราะว่านั่นแหละ นะฟ้องร้องอะไรกันอยู่แล้วแม่แอนก็ดูเหมือนไม่ชอบมากๆสี่ปีนี้เอาจุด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 มงใครอยากมาเป็นรองมาเลย อันนี้แอดมินไม่รู้ว่าคุณหญิงกอบโกยหมายถึงใคร โอปอเหรอเป็นไปได้เป็นไปได้เพราะมินเคยวิเคราะห์แล้วโอปอไม่มีทางเลือกแล้ว ถ้าอยากได้มง MUT ต้องมาปีนี้ปีเดียวจริงเพราะว่าแกเป็นเด็กของแม่ปุ้ยมาแต่ไหนแต่ไรเด็กก้นกุฏิแบบ คือใหม่จริงๆเลยนะเพราะว่านางงาม ของแกเดิมทีก็อ่ะอย่างอย่างแอนนาเสือก็ยังเคยไปประกวดเวทีอื่นมาก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะต่อให้เป็นเวทีเล็กๆหรืออะไรอย่างเงี้ยอแมนด้าก็เคยไปคือทุกคนไปเวทีอื่นกันมาหมดเลยอ๋อมีแอนทิลีแอนทิลีที่ใหม่ แอนทิลีใหม่กับ เอ่อโอปอโอปอก็ใหม่เออ นะ อ่านหมายถึงโอปอหรือเปล่าคะเป็นไปได้ถ้าโอปอมาแกก็ให้มงโอปอแหละแล้ว แล้วโอปอก็น่าจะมาด้วยเพราะว่า ถ้าถ้า ถ้าได้ถือลิขสิทธิ์เป็นปีสุดท้ายจริงๆยังไงก็ต้องโอปอต้องมาแล้วล่ะเพราะถ้าโอปอไปลงปีอื่นกับเจ้าของคนอื่นมันไม่มีอะไรรับประกันเลยว่าโอปอจะได้หรือไม่ได้และแนวโน้มอาจจะน้อยด้วย อันนี้ดูแล้วโอปอล่าสุดยังยังเอานิสัยเหนื่อยๆไม่ออกนะเออยังเอานิสัยความเหนื่อยไม่ออกเออเดี๋ยวเราดูกันละกันนะ ห้าจะแย่งซื้อสู่ป่าด้วยนะปากแดง อันนี้คุณหญิงกอบโกยโอ้ข้อมูลเชิงลึกมากไม่ไม่รู้จริงหรือไม่จริงโอเคป่ะอันนี้ยังไม่รู้นะจริงหรือไม่จริงประการใดแต่ถ้า อันนี้มันก็โยงไปถึงได้ว่าโยงไปถึงนะได้ว่าเอออาจจะเป็นอาจจะนะอาจจะแม่ปุ้ยหรือเปล่า ถ้าหลุดลิขสิทธิ์ MUT แล้วจะไปซื้อสู่ป่าเป็นไปได้เป็นไปได้เพราะจำได้ไหมว่าเมื่อไม่นานมานี้ เจ้าของสู่ป่าคุณแกหาไปนั่งกินข้าวที่บ้านแอนโทเนีย เขาคงไม่ได้นั่งกินข้าวเฉยๆมั้งเขาคงมีไปคุยธุระปะปังอะไรกันด้วยแหละ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากกว่าการยื่นผลประโยชน์ก้อนโตให้ก็แค่นั้นเองถ้ามันเป็นไปตามนั้นอย่างที่คุณหญิงกอบโกยบอก เป็นไปได้เพราะว่าบางคนอาจจะบอกเอ้ยแม่ปุ้ยแกก็ซื้อนั่นซื้อนี่ไปเยอะแยะแล้วนะเวทีผู้ชายเวทีนั่นนี่แต่พวกนั้นมันเวทีเล็กๆจิ๊บจ้อยไงมันไม่ดัง มันไม่ดังมันต้องมีเวทีใหญ่อยู่ในมือสักหนึ่งเวทีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดังไง แกก็เลยคิดว่าเออสู่ป่าแล้วแอนโทเนียก็มีสายสัมพันธ์กับทางฝั่งนั้น คือเป็นไปได้เป็นไปได้ที่ที่ไปเชิญไปกินข้าวหรืออะไรยังไงจริงๆมันมันไม่ใช่ว่ามิตรจิตมิตรใจแล้วมันคือการคุยกันด้วยผลประโยชน์ถ้ามาในลักษณะนี้นะ คือการคุยกันด้วยผลประโยชน์ดังนั้นที่ที่ใครอาจจะมาบอกว่าเอ้ยเขาไม่ได้โกรธเคืองไม่หรอกเออเพราะว่าบนเวทีนั้นใช่ใช่เขายังมีคำถามอยู่เลยอ่ะ จำได้คุณแจหาดบนเวทีปีที่ผ่านมามีคำถามอยู่เลยว่าประมาณว่า เออถ้าอะไรสักอย่างมันก็จะไม่ได้เกี่ยวกับการจงรักภักดีต่อองค์กรอ่ะและเขายังให้รางวัลแนวจงรักภักดีต่อองค์กรกับนางงามสู่ป่าในอดีตด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เคืองแหละเนาะ แต่อันนี้เป็นไปได้นะเป็นไปได้ เลยเชิญมากินข้าวที่บ้านแอนโทเนียเพราะมันเป็นที่ มิดชิดที่ส่วนตัวจริงๆการจะคุยอะไรกันได้เลยนะอันนี้แอดมินคิดเอาเองโอเคป้าคิดเอาเองยังไม่ใช่ข้อเท็จจริง แต่มีแนวโน้มเป็นไปได้ก็คือเรื่องผลประโยชน์อะแล้วคุณแกหัดแกก็ไม่ได้แค้นเคืองอะไรกับทีมแม่ปุ้ยก็คือแอดมินเดาว่าถ้าให้งบประมาณแกสูงให้ผลประโยชน์แกมากแกก็ให้แหละอยู่ที่ใครจะให้เงินแกเยอะแล้วทางทีมแม่ปุ้ยแอดมินเคยบอกแล้วคุณวิชัยทองแตงก็คือแรงหนุนข้างหลังเงินเยอะนะ เป็นไปได้เป็นไปได้ อ่า คุณหญิงกอบโกยเขียนออกมาบอกนี้บอกว่ายืนหนึ่งในวงการนางงามคือใครก็คิดเอานะคะกี่รุ่นต่อกี่รุ่นฉันก็ไม่กลัวค่ะ อ่านะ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 เออยอมรับข่าวแกสีบจริงๆยอมรับยอมรับ อันนี้ข่าวสีบอีกแล้วคุณหญิงกอบโกยบอกว่าอีหมวยแดบแอบดอดอีหมวยแอบดอดเข้าหามาดามเพื่อให้ข้อมูลแฉ รายการคืนบาปกับอบอมเค้กโดยขอให้มาดามละเว้นไม่ฟ้องตนเอง ขอกันตนเองออกมาเป็นพยานทรยศหักหลังกันเอง โอ้อันนี้ข่าวสีบมาก อีหมวยแอบดอดเข้ามาหามาดามเพื่อให้ข้อมูลแฉรายการคืนบาปกับอบอบเค้ก โดยขอให้มาดามละเว้นไม่ฟ้องตนเองขอกันตนเองออกจากการเป็นพยานทรยศหักหลังกันเอง อันนี้ข่าวสีบมากแอดมินไม่รู้จริงๆเออจะโยงถึงใครหรอก็คง ตีอ่ะพูดแค่นี้ละตี นะจ๊ะเออน่าจะแนวนั้นแหละเออ แต่แต่ไม่รู้จริงเท็จประการใดอย่างที่คุณหญิงกอบโกยพูดนะแต่ถ้าทำจริงนี่คือแบบว่า น่ากลัวมากอ่ะ น่ากลัวมากแล้วถ้าโอเค เกิดขึ้นจริงแล้วแม่แอนโอเคไม่ฟ้องเพราะเธอมาเป็นพยานแต่อย่างน้อยแม่แอนก็คงไม่ให้โอกาส ท่านนั้นได้กลับเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ Miss Universe อีกแล้วเหมือนกันเพียงแต่ ไม่ฟ้องแค่นั้นเองเพราะแม่แอนคือตัดฉับตัดฉับจริงนะ เออตอนนี้ก็มีบางช่อง เอาไปลงแล้วนะว่าข่าวลือลือหนักว่าลิขสิทธิ์ MUT เปลี่ยนมือ นะลิขสิทธิ์ MUT เปลี่ยนมือก็ ลือกันหนักอีกว่าเป็นเฮียฮอ อาร์ เอส เข้ามา เป็นเฮียฮอ อาร์ เอส เข้ามาถามว่า ได้ไหม ก็อาจจะได้นะเพราะว่า เฮียฮอแกก็เงินเยอะแล้วแกก็มีสินค้าในมือหลายตัว แต่ถ้าแก มาได้ลิขสิทธิ์หรืออะไรไปจริงๆก็ต้องดูว่าแกจะโยงกับสินค้าแม่แอนได้ไหมแกจะเอาสินค้าแม่แอนมาช่วยขายด้วยไหมเออมันก็คือดีลการทางธุรกิจ เพราะว่าเฮียฮอแกก็มีสินค้าในมือหลายตัวแกมีช่องทางการขายใช่ไหม เออมันก็ไม่แปลกนี่ถ้าแบบว่าแกจะได้ลิขสิทธิ์ MUT ไปแล้วให้นางงามมาช่วยขายของแกแล้วก็มาดีลกับ ผลิตภัณฑ์ของแม่แอน Miss Universe ภายใต้แบรนด์นั้นแล้วมาช่วยขายกันด้วยก็ก็ได้นะเป็นดีลใหญ่เลยนะดีลใหญ่โอเคป่ะ ก็ดีลใหญ่แหละคือเฮียฮอแกเป็นคนทำอะไรแกก็แบบ แกไม่ค่อยพูดมากอยู่แล้วตามสไตล์ผู้ชายอ่ะแล้วแกแบบ แกตรงไปตรงมาแกแบบว่า คือถ้าสมมตินะถ้านางงามแกไม่ได้ใช่ป่ะไปประกวดบนเวทีแล้วตกรอบแรกแกคงไม่มาโวยวายหรือมากัดจิกอะไรพวกแกผู้ชายอ่ะเออเข้าใจป่ะ เฮียฮอแกแมนแมนอ่ะ สมมุติต่อให้นางงามแกไป สมมติว่าถ้าแกได้ MUT แล้วนางงามส่งไปที่ Miss Universe แล้วเกิดไม่ได้หรือตกรอบแรกแกคงไม่มาโวยวายไม่อะไรหรอกเออ ก็เป็นว่าฟังหูไว้หูนะคะอันนี้เป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้มีการยืนยันจากทางแม่ปุ้ยจากทางแม่แอนหรือจากเฮียฮออย่างเป็นทางการใดๆเลยเป็นการมโนและคาดเดา พูดง่ายๆว่ายังเป็นข่าวลือกันอยู่ข่าวลือกันอยู่แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่เข้มข้นเหมือนดูซีรีส์ หักเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันตลอดเวลา ที่แอดมินวิเคราะห์ไงคือในสถานะแม่ตอนนี้ก็ยังวางใจไม่ได้นะว่าแม่แอนจักรพงศ์จะได้ ครองบัลลังก์ Miss Universe ไปอีกหลายสิบปีไหมอย่างที่แกหวังไว้ยังไม่แน่นะยังไม่แน่เพราะ มันต้องดูสถานการณ์โลกด้วยเออจริงๆบางคนเออเฮ้ยว่าแบบมันโยงไปถึงนั้นจริงๆมันต้องดูสถานการณ์โลกด้วยคือ ถ้าอเมริกากลับขึ้นมาอีกตอนนี้อเมริกาค่อนข้างเซใช่ไหมถูกจีนรัสเซียนะเรื่องการเงินอะไรมันก็จะเปลี่ยนด้วยหลายอย่าง ดอลลาร์มันเริ่มเสื่อมแล้วอะดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมมันเฟ้อมากๆถ้าแต่ถ้าอเมริกาแก้เกมแล้วกลับมาได้อีกครั้งผงาดได้อีกครั้ง เขาต้องเอาเวที Miss Universe คืนแน่นอนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเพราะตอนนี้แม่แอน แม่แอนไปทางจีนค่อนข้างเยอะเนี่ยอย่างเทนนิสไปลาวไปกัมพูชาแล้วก็ไปจีนแล้วเขาบอกไปอินเดียด้วยใช่ป่ะอินเดียนี่อย่างกลางๆนะแต่อินเดียตอนนี้ก็มาทางฝั่งจีนรัสเซียแล้วเหมือนกันเขาร่วมกลุ่มบริกส์ กลุ่มบริกส์เป็นการรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะให้โลกมีหลายขั้วอำนาจอะไรเงี้ยลองไปศึกษาดู บี อาร์ ไอ ซี เอส แม่แอนเลือกมาฝั่งที่ไปทางนั้นหมดเลยอ่ะ ลาว กัมพูชา จีน เคยมี Miss Universe ไปซะที่ไหนอะ ถูกไหม เกมนี้น่าสนใจ เกมนี้น่าสนใจนะคะ ถ้าแม่แอนไม่ได้ถือครองเจ้าของ Miss Universe อีกแล้ว ไม่แน่ว่าทีมแม่ปุ้ยก็กลับมาอีกพร้อมกับพรรคพวก เพราะทีมแม่ปุ้ย แก เหมือนแกเชียร์ป้าพอลล่าเนาะ ทีมทีมทีมเพจอันนั้นอะเชียร์ป้าพอลล่าเนอะทั้งทั้งที่ป้าพอลล่าแกก็ แกก็ทำอะไรกับ Miss Universe Thailand ไว้เยอะ อ่ะดูกันต่อไปเป็นหนังหนังยาวๆ หนังสงครามยาวๆแล้วกัน โอเค วันนี้แอนนี่ขอลาไปก่อนนะ แสดงความคิดเห็นกันลงมาได้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดี